และสำหรับคลิปนี้ครับจะมารีวิวพร้อมอธิบายการ์ดใหม่ประจำซีซั่นหน้าของเกม Marvel Snap นะครับก็คือเดือนเมษายนนี่เองนะครับพร้อมกับให้คะแนนนะครับทั้งว่าการ์ดแต่ละใบควรได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเต็ม 10 คะแนนนะครับแล้วก็กล่องสปอตไลท์แต่ละสัปดาห์นะครับควรให้คะแนนเท่าไหร่ดีนะครับนอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ครับซึ่งจะเปลี่ยนผู้เล่นทุกคนไปตลอดกาลครับเพราะว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับกุญแจจะไม่มีอีกต่อไปครับกล่องสปอตไลท์จะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับนับจากเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันทั้งหมดในคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมจะอธิบายอย่างละเอียดที่สุดภายในคลิปนี้ไปดูกันได้เลยครับ ผมจะเริ่มจากการเกริ่นเล็กน้อยนะครับซีซั่นของเดือนเมษายนนี้เป็นซีซั่นจากซีรีส์ What If นะครับ What If เป็นแอนิเมชันซีรีส์นะครับในแอป Disney Plus Hotstar นะครับซึ่งกล่าวถึงเรื่องของ Multiverse ครับว่าในจักรวาลต่างๆนะครับมันมีความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับซึ่งตัวละครเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่มาจากซีรีส์ What If ทั้งนั้นนะครับมาเริ่มที่ใบแรกครับอย่างกัปตันคาร์เตอร์นะครับกัปตันคาร์เตอร์นี้นะครับจะเป็นตัวละครแฟนของสตีฟโรเจอร์นะครับแต่จะเป็นจักรวาลที่สตีฟโรเจอร์ไม่ได้รับเซรุ่ม Super Soldier ครับแต่จะเป็นเพ็กกี้คาร์เตอร์คนนี้แทนนะครับที่ได้รับเซรุ่ม Super Soldier นะครับก็เลยกลายเป็นกัปตันคาร์เตอร์นะกัปตันคาร์เตอร์นะครับเป็นการ์ด4 Energy พลัง3นะครับความสามารถต่อเนื่องนะครับจะส่งต่อพลังตัวเองครับหรือ add พลังตัวเองนะครับให้กับการ์ดที่อยู่แถวหลังทุกใบนะครับใน location ที่กัปตันคาร์เตอร์อยู่นะครับแบบนี้นะครับต้องพูดแบบนี้นะครับว่าในเลนหนึ่งหรือ location หนึ่งของเกม Marvel Snap นะครับคุณจะลงการ์ดได้ทั้งหมด4ใบถูกต้องไหมถ้าลงการ์ดใบแรกกับใบที่2นะครับมันจะอยู่แถวบนนะครับแล้วถ้าลงการ์ดใบที่3กับใบที่4นะครับมันจะอยู่แถวล่างนะครับกัปตันคาร์เตอร์เนี่ยจะส่งต่อพลังตัวเองนะครับให้กับการ์ดที่อยู่แถวล่างครับก็คือส่งต่อพลังให้กับการ์ดใบที่3และใบที่4นะครับซึ่งถ้ากัปตันคาร์เตอร์อยู่แถวบนนะครับก็ส่งต่อพลังให้กับการ์ดที่อยู่แถวล่าง2ใบแต่ถ้าการ์ดอย่างกัปตันคาร์เตอร์ดันอยู่แถวล่างนะครับก็จะส่งต่อพลังให้กับการ์ดที่อยู่แถวล่างอีก1ใบเท่านั้นนะครับไม่ส่งต่อพลังให้ตัวเองนะครับซึ่งพลังของกัปตันคาร์เตอร์ที่ส่งให้เนี่ยนะครับ ทั้ง buff ถาวรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพวกอากอนนี่กาเล็กตาเกวนพูนะครับพวกนี้ก็สามารถที่จะส่งต่อได้นะครับหรือเป็น buff ที่ไม่ถาวรนะครับอย่างเช่น buff จากกัปตันอเมริกานะครับที่เพิ่มพลังให้กัปตันคาร์เตอร์เป็น2หน่วยนะ พลังตรงนี้ก็ส่งต่อให้กับการ์ดที่อยู่ข้างหลังได้เช่นกันนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าในเลนของกัปตันคาร์เตอร์เรามีการ์ดอย่างอินฟินอสอยู่นะครับพลังที่ส่งต่อให้การ์ดที่อยู่ข้างหลังนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ากัปตันคาร์เตอร์นะมี4 Energy พลัง5นะครับแล้วคุณมีอินฟินอสอยู่ในเลนนั้นนะครับ พลังที่ส่งต่อให้กับการ์ดที่อยู่ข้างหลังนั้นก็จะเป็นพลัง 5 2 ครั้งก็กลายเป็นพลัง 10 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกัปตันคาร์เตอร์หลักๆผมก็มองว่าสามารถที่จะเล่นกับ deck ongoing หรือ deck ต่อเนื่องได้สบายๆนะครับเพราะว่ามี buff ให้กับกัปตันคาร์เตอร์เยอะนะแต่ถ้าเกิดไม่เล่นกับการ์ดต่อเนื่องครับก็น่าจะมี deck อื่นๆเล่นให้มากมายนะครับเช่น deck พวก buff ต่างๆนะครับเพราะเราจะมีทั้งกาเลต้ามีทั้งเกวนพูนะครับที่สามารถ buff พลังให้กัปตันคาร์เตอร์ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่ากัปตันคาร์เตอร์เนี่ย value น่าจะสูงมากๆนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเรา buff กัปตันคาร์เตอร์เป็น4 energy พลัง5นะครับแล้วส่งต่อพลัง5หน่วยให้การ์ด2ใบที่อยู่ข้างหลังนะครับเหมือนกัปตันคาร์เตอร์มีพลังเป็น4 energy พลัง15แล้วนะครับถ้าเกิดกัปตันคาร์เตอร์เป็น4 Energy พลัง 10แล้วครับแล้วส่งต่อพลัง 10 หน่วยให้การ์ดที่อยู่ข้างหลัง 2 ใบกัปตันคาร์เตอร์ก็จะกลายเป็น4 Energy พลัง 30 เห็นไหมครับว่ามันโคตรเวอร์เลยครับเพราะฉะนั้นนะครับกัปตันคาร์เตอร์เป็นการ์ดที่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครมีเงินนะซื้อ season pass ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมดูแล้วนะครับในคลิปตัวอย่างนะกัปตันคาร์เตอร์ไม่ได้รับ buff จากโล่ของกัปตันอเมริกานะครับผมว่าหลายคนสงสัยแล้วก็ข้องใจเรื่องนี้มากๆนะครับไม่ได้รับโล่นะครับไม่ได้รับพลังจากโล่ของกัปตันอเมริกานะครับย้ำตรงนี้ชัดเจนนะครับไปต่อกันเลยใบที่2ครับผม เป็นการ์ดอย่างโกเลอัตนะครับน่าจะมาในสัปดาห์แรกของกล่อง Spotlight Cat ครับโกเลอัตเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครใน Ant-Man ภาค 2จำได้ไหมเป็นตัวละครแก่ๆคนหนึ่งนะครับคนคนนี้นะเป็นเพื่อนของแฮงค์พิมครับแฮงค์พิมก็คือคนที่คิดไอพิม น้ำยาพิมพ์ที่ทำให้ตัวเล็กตัวใหญ่ขึ้นมาได้นะครับโกเลอัตเนี่ยนะครับเขาที่มีพลังที่ใช้น้ำยาและกลายร่างเป็นตัวใหญ่ครับเคยปฏิบัติงานนะครับในพวกกลุ่มชิลนะเคยปฏิบัติงานกับพวกแฮงค์พิมมาก่อนนะครับเขาเป็น2 Energy พลัง1นะครับความสามารถจะเป็นความสามารถต่อเนื่องครับจะบวก1พลังนะครับต่อจำนวนการ์ดต่อเนื่องของฝั่งเราที่อยู่บนสนามนะครับต้องใช้คำพูดนี้เลยนะครับเพราะว่าในตัวอย่างนะครับโล่ของกัปตันอเมริกาที่เสกต้นเกมนะครับกับ Doom 2099 นะครับที่เป็นตัวของ Doombot นะครับที่เสกมาในแต่ละ turn นะครับก็ส่งผลถึงพลังของโกเลแอดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นพลังโกเลแอดง่ายๆเลยครับจะขึ้นอยู่กับจำนวนของการ์ดที่เป็นการ์ดต่อเนื่องในสนามเราทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งการ์ดที่เราเล่นเองหรือการ์ดที่เราเสกมาได้ที่เป็นความสามารถต่อเนื่องนะครับเพิ่มพลังให้โกเลแอดทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโกเลแอดเหมาะกับการเล่น deck ต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับพลังโดยเฉลี่ยผมมองว่าจะอยู่ที่ประมาณ2 Energy พลัง 7 2 Energy พลัง 8 นะครับซึ่งก็ดูแล้วแข็งแรงนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับสล็อต2 Energy ของ deck ต่อเนื่องไม่ค่อยมีครับการ์ดอย่าง Dazzler นะครับถ้าจะเพิ่มพลังให้เป็น 8 หน่วยก็ต้องลงการ์ดทุกใบให้เต็มเลนนะครับการ์ดอย่าง ลิซาร์ดนะครับก็เป็น2 Energy พลัง 6 แต่ก็ถูกลบพลังได้เช่นกัน การ์ดอย่างโมโจก็ต้องเติมเลนให้เต็มทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งคู่ต่อสู้ใน location นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโกเลแอดดูแล้วใช้งานง่ายที่สุดครับและสามารถเร่งพลังตัวเองเป็นระดับ 9 หน่วยหรือ 10 หน่วยได้เลยนะครับถ้าเกมนั้นเราสามารถลงการ์ดที่มีความสามารถต่อเนื่องได้เยอะนั่นเองนะครับ ใบต่อไปคือคาโฮลิครับคาโฮลินี่นะครับจะเป็นซีรีส์ What If ตอนหนึ่งครับเขาจะเป็นชนเผ่าอินเดียแดงนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับว่าประเทศอเมริกาเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นชนเผ่าพวกอินเดียแดงเป็นหลักนะครับจนกระทั่งชาวอังกฤษเนี่ยนะครับเขามาสำรวจนะครับแล้วเขาก็มายึดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาแยกตัวออกมาจากประเทศอังกฤษชัดเจนนะครับคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็เริ่มล่าอาณานิคมครับเริ่มล่าอาณานิคมเริ่มทำร้ายเริ่มฆ่าคนอินเดียแดงนะครับจนยึดประเทศได้แล้วกลายเป็นประเทศอเมริกาในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งในซีรีส์นี้ก็จะบอกว่าคาโฮลิเนี่ยนะครับได้ตกลงไปในบ่อน้ำนะครับที่ยังมีเทสแลกอยู่นะครับคาโฮลิก็ได้รับพลังจากเทสแลกขึ้นมาช่วยปกป้องชาวอินเดียแดงนะครับ คาโฮลิเนี่ยจะเป็นการ์ด4 Energy พลัง6นะครับความสามารถเป็นความสามารถเปิดตัวครับ จะ buff พลัง 1 หน่วยนะครับให้การ์ดแบบสุ่มนะครับตามจำนวนการ์ดบนมือของเราครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับถ้าเรามีการ์ดบนมือ 6 ใบตอนที่ลงคาโฮลินะครับคาโฮลิก็จะ buff พลังนะครับทีละ 1 ใบนะครับทีละ 1 หน่วยนะครับ6 ครั้งครับแบบสุ่มในสนามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีการ์ด6ใบไม่ได้ buff บวก 6 ไปทีเดียวนะครับแต่จะ buff เป็นบวก 1 ทั้งหมด 6 ครั้งครับกระจายกระจายแบบสุ่มกันไปนะครับซึ่งถามว่าความแตกต่างระหว่างการ buff ทีเดียวไปเลยกับการ buff ทีละ1ทีละ1เนี่ยนะครับมันแตกต่างกันยังไงก็ต้องบอกว่าการ์ดบางใบมันได้ประโยชน์จากตรงนี้ครับเช่นพี่เซบาสเตียนชอนะครับถ้าเรา buff พลัง 1 ทีละครั้งทีละครั้งให้เซบาสเตียนชอนะครับเซบาสเตียนชอก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วครับเพราะเซบาสเตียนชอเนี่ยทุกครั้งที่ได้รับ buff เนี่ยไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยเนี่ยจะเพิ่มพลังตัวเองให้ 2 หน่วยอยู่แล้วนะครับนี่คือยกตัวอย่างนะที่ผมมองว่าการที่รับ buff ทีละ1ทีละ1ทีละ1นะครับไม่ได้ buff ทีเดียวตุ้มเดียวเนี่ยครับมันทำให้พี่เซบาสเตียนชอตัวใหญ่ได้มากกว่าปกตินะครับซึ่งต้องมาดูกันนะว่าวิธีการเล่นของคาโฮริจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็โดยภาพรวมนะผมมองว่ามันเป็นการ buff แบบสุ่มนะครับเราก็อาจจะเลือกยากนิดหนึ่งนะครับเราก็เล่นยากพอสมควรครับ ใบต่อไปนะครับจากกล่อง Spotlight Cache สัปดาห์ที่ 3 คือ Infinity Ultron ครับซึ่งใบนี้นะดูแล้วจะเป็นพระเอกของซีซั่นนี้เลยนะครับ Infinity Ultron นะครับคือ Ultron ที่สามารถรวมร่างกับ Vision ได้สำเร็จครับแล้วก็สามารถที่จะจัดการกลุ่ม Avenger ได้นะครับให้ลองนึกย้อนไปนะครับในหนัง Avenger ภาค2นะครับตัวของ Ultron เนี่ยนะครับพยายามใช้ Vibranium สร้างเป็น Vision ขึ้นมานะครับแต่ยังไม่ทันได้รวมร่างเข้าไปครับก็ถูกชิงตัวมาซะก่อนเนาะแต่ถ้าเป็นในซีรีส์ What If นะครับ Infinity Ultron คนนี้สามารถรวมร่างกับ Vision ได้สำเร็จนะครับแล้วก็สามารถได้มณีครบทั้ง 6 เม็ดครับคือธานอสบุกมาเพื่อจะมาชิงมณีนะครับแล้วถูกไอตัว Infinity Ultron เนี่ยฆ่าทิ้งแบบง่ายๆเลยในดอกเดียวนะครับ Infinity Ultron ก็เลยได้มี Infinity Stone ครบทุกเม็ดครับแล้วก็ไปป่วนพหุจักรวาลมากมายครับเป็นตัวร้ายหลักในซีรีส์ What If ซีซั่น1นะครับตัวของ Infinity Ultron เนี่ยเป็นการ์ด 5 Energy พลัง 6 นะครับความสามารถเปิดตัวนะครับจะเพิ่มนะครับการ์ด Ultron Stone นะก็คือ Ultron Infinity Stone นะครับ2ใบขึ้นมือนะครับซึ่งต้องบอกว่า Ultron Stone นี่มีทั้งหมด 6 เม็ดครับมี 6 สีเหมือน Infinity Stone ปกติเลยครับแต่จะสุ่มให้เราขึ้นมือแค่ 2 เม็ดนะครับซึ่งแต่ละเม็ดก็จะมีรูปแบบตามนี้ครับเม็ดสีฟ้านะครับ3 Energy พลัง 4 เปิดตัวนะจะย้ายการ์ดที่มีพลังต่ำสุดของคู่ต่อสู้ใน location นั้นนะครับย้ายเข้ามาหาในเลนที่ Infinity Ultron อยู่นะครับ feel จะคล้ายๆพวก Arrow พวก Magneto นะครับที่ย้ายการ์ดอีกฝั่งหนึ่งไปในอีกเลนหนึ่งนะครับการ์ดต่อไปเป็นสีแดงนะครับ3 Energy พลัง1นะครับจะเพิ่มโดรน1ใบครับขึ้นมาในพื้นที่นี้นะครับและพลังจะเท่ากับ Infinity Ultron นะครับโดรนก็คือเวลาที่คุณเล่นพวก Ultron นะครับมันจะมีโดรนเสกขึ้นมานะครับซึ่งโดรนตัวนั้นจะมีพลังเท่ากับ Infinity Ultron นะครับเบื้องต้นคือ Infinity Ultron มีพลัง6นะครับเพราะฉะนั้นโดรนตัวนั้นก็จะมีพลัง6นะครับแต่ถ้า Infinity Ultron มีพลังมากกว่า6นะครับเราได้ buff จากตรงไหนก็ตามนะครับโดรนตัวนั้นก็จะมีพลังมากกว่า 6 ตามไปด้วยนะครับต่อไปเป็นเม็ดเขียวนะครับความสามารถเปิดตัวนะจะดึงการ์ด1ใบจากในมือเรานะครับลงไปยังพื้นที่ที่เม็ดเขียวอยู่นะครับใบต่อไปคือ3 Energy พลัง2นะเป็นเม็ดเหลืองนะครับความสามารถเป็นว่องเลยครับใบนี้คือว่องเลยครับทำให้ความสามารถเปิดตัวนะครับในพื้นที่นี้นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 2 ครั้งนะครับใบต่อไปเป็น Power Stone นะครับก็คือเม็ดม่วงนะครับ3 Energy พลัง2นะจะเพิ่มพลังของ Infinity Ultron ครับเป็น 2 เท่านะครับเป็นความสามารถเปิดตัวนะยกอย่างเช่นถ้า Infinity Ultron มีพลัง6นะครับคุณลงเม็ดสีม่วงนี้ไปนะครับพลังก็กลายเป็น12นะครับลองคิดดูนะถ้าเล่นก็คู่กับเม็ดแดงนะครับโดรนก็กลายเป็นพลัง12หน่วยก็น่าจะเวอร์มากถูกต้องไหมครับแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นสีส้มนะครับ3 Energy พลัง3นะครับความสามารถเปิดตัวนะครับเมื่อลงการ์ดใบนี้ไปแล้วนะครับใน location ไหนของเรานะครับที่มีการ์ดอยู่เต็มอยู่แล้ว4ใบนะครับ location นั้นนะครับจะมีการ์ด1ใบได้รับ buff พลังบวก2นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามณีทั้ง6เม็ดของอัลตรอนเนี่ยดูน่าสนใจมากๆนะครับอัลตรอนเนี่ยเราเล่นใน turn 5นะครับแล้วได้มณีขึ้นมา2เม็ดนะครับมณี2เม็ดเนี่ยมี3 Energy ทั้ง2เม็ดเลยเพราะฉะนั้น turn 6เราก็สามารถที่จะเล่นมณี2เม็ดได้พร้อมๆกันนะครับก็ต้องมาดูว่ารูปแบบการเล่นของอัลตรอนจะเป็นแบบไหนนะครับแต่โดยรวมๆนะหลายๆคนครับที่ผมดูในแชทนะครับค่อนข้างจะอยากเล่นการ์ดใบนี้มากๆนั่นเองนะครับ ใบต่อไปเป็นใบที่ผมชื่นชอบนะครับก็คือ Strange Supreme นะครับ Strange Supreme เนี่ยประวัติน่าสนใจมากครับเขาคือ Doctor Strange ในจักรวาลหนึ่งครับซึ่งจักรวาลนั้นเนี่ยคริสตินก็คือแฟนของเขาเนี่ยจะต้องตายครับ ไม่มีทางที่จะไม่ตายครับไม่ว่าเขาจะพยายามย้อนเวลามากี่ครั้งนะครับคริสตินก็ยังต้องตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Strange Supreme เนี่ยเขาก็เลยเริ่มเข้าสู่ด้านมืดนะครับเขาพยายามดูดกลืนนะครับสัตว์ทุกชนิดนะครับสิ่งมีชีวิตทุกประเภทนะครับสิ่งมีชีวิตพิเศษไม่ว่าจะพิเศษขนาดไหนเขาดูดกลืนแล้วเข้าอยู่ในตัวเองทั้งหมดนะครับเพื่อทำให้ตัวเองมีพลังมหาศาลครับเพื่อที่จะแก้ไขไทม์ไลน์นะครับเพื่อจะแก้ไขเวลานั้นได้ สุดท้ายเขาแก้ไขเวลานั้นได้นะครับ คริสตินไม่ตายแต่ทำให้จักรวาลทั้งจักรวาลมันล่มสลายครับเนื่องจากเขาไปแก้สิ่งที่เรียกว่า Canon Event นะครับหรือเขาเรียกว่า Event ที่ไม่มีทางแก้ไขได้ มันเป็นอีเวนท์ที่ต้องเกิดอารมณ์เหมือนแบบสไปเดอร์แมนในทุกจักรวาลลุงเบนต้องตายแบบนี้นะครับมันคือสิ่งที่ต้องเกิดนะครับเป็น Canon Event นะครับในจักรวาลนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายนะครับ Strange Supreme นะครับก็เลยอยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนะครับจักรวาลนั้นมันสลายไปทั้งหมดครับเหลือเป็นแค่วงกลมเล็กๆ วงเดียวนะครับให้ Strange Supreme ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดจากความรักครับและทำให้เขาเนี่ยทำลายจักรวาลทั้งจักรวาลนะครับความสามารถของ Strange Supreme เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการ merge คือการรวมร่างครับเขามีความสามารถ2อย่างนะครับอันดับแรกก็คือทุกครั้งที่เขาได้รับการรวมร่างนะครับทุกครั้งที่เขาได้รับการรวมร่างนะครับไม่จำกัดนะครับว่า turn ละกี่ครั้งนะเขาจะได้พลังเพิ่มขึ้น 2 หน่วย เพราะฉะนั้นนะครับเราใช้การ์ดอย่างพวก Agony หรือ Hulkbuster รวมเข้าไปนะครับ Strange Supreme ก็ได้พลังเพิ่มเติมจากเดิมอีก 2 หน่วยนะครับ แล้วความสามารถอีกความสามารถหนึ่งพิเศษมากครับคือหลังจบในแต่ละ turn นะครับ Strange Supreme นะจะเลือกเป้า 1 เป้าครับในสนามของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น location ไหนก็ได้นะครับที่เป็นการ์ดนะครับที่เรา create ขึ้นมานะครับเป็นการ์ดที่เรา create ขึ้นมาก็อย่างเช่นการ์ดจากพวก Kate Bishop นะครับการ์ดจากพวก Agent Coulson นะครับเลือก1ใบจากนั้นครับแล้ว Strange Supreme จะดูดการ์ดใบนั้นครับจะดูดการ์ดใบนั้นเข้ามารวมในตัวเองนะครับซึ่งการ merge เนี่ยเวลาเราดูดเข้ามาเนี่ยเราจะได้ stat จากการ์ดใบนั้นอยู่แล้วนะครับและ Strange Supreme ก็ยังได้บวก 2 จากพลังตัวเองอีกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเลยคิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราสามารถเพิ่ม value ให้มันได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามจำนวนของการดูดในแต่ละเกมนั่นเองครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับน่าจะมาในกล่อง Spotlight Cat สัปดาห์ที่ 5 แต่ใบนี้ไม่ confirm นะครับคือ 5 ใบก่อนนั้นนี้เป็นใบจาก Season Pass และก็ Spotlight Cat สัปดาห์ที่ 1 2 3 4 เรียงระดับลงมาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ เป็น Official แล้ว แต่ใบนี้มาดันไม่ Official ครับ ทั้งที่คลิปของ Official เพิ่งลงมาเมื่อช่วงตี 5 6โมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ใบนี้นะครับคือ Hydra Stomper นะครับ Hydra Stomper นะครับผู้ที่สวมใส่ก็คือ Steve Rogers ครับ มันเป็นจักรวาลเดียวกับตัวของ Peggy Carter ครับที่เขาได้กลายเป็นกัปตันคาร์เตอร์ Steve Rogers เนี่ยก็อยากที่จะสู้ครับเพราะฉะนั้นตัวของ Howard Stark หรือพ่อของโทนี่นะครับก็เลยสร้าง Hydra Stomper ตัวนี้ขึ้นมานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเราให้ Steve Rogers เข้าไปใส่นะครับให้ Steve Rogers ช่วยสู้นั่นเองนะครับซึ่งการ Hydra Stomper นะครับเป็น 3 Energy พลัง2นะครับความสามารถต่อเนื่องอีกแล้วนะครับจะบวกพลังนะครับต่อจำนวนครั้งนะครับที่การ์ดเรามีการย้ายในเกมนี้ครับผมดูตัวอย่างมาแล้วนะครับการ์ด1ใบนะครับถ้าการ์ด1ใบย้าย 5 ครั้งนะครับถ้าคุณเล่น Hydra Stomper นะ Hydra Stomper ก็บวก 5 จากการ์ดใบนั้นแค่ใบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเล่น deck ย้ายที่สามารถย้ายแบบจำนวนมหาศาลได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับ Hydra Stomper เป็นการ์ดต่อเนื่องครับความสามารถที่เป็นต่อเนื่องเนี่ยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องรีบลงเพื่อไปรับ buff นะครับคุณจะลง turn 6 ก็ได้นะครับความสามารถต่อเนื่องเนี่ยมันนับผลย้อนหลังตั้งแต่ turn 1จนถึง turn สุดท้ายอยู่แล้วนะอารมณ์คล้ายๆมอร์เบียสครับมอร์เบียสที่จะได้รับพลังตามจำนวนการทิ้งการ์ดเห็นไหมคุณไม่จำเป็นต้องรีบลงแต่ turn แรกๆใช่ไหมครับคุณจะทิ้งไปก่อนกี่ใบก็ได้คุณลงมอร์เบียสที่หลังมอร์เบียสก็ได้รับพลังบวกนะครับตามจำนวนการทิ้งการ์ดในเกมนั้นๆเพราะฉะนั้นตัวของ Hydra Stomper นะครับน่าจะมี mechanic ที่คล้ายกันนะครับที่ดูในตัวอย่างนะ Hydra Stomper ก็ได้บวกพลังตามจำนวนครั้งนะครับครั้งละ1หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นส่วนประกอบใหม่ใน deck ย้ายหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับอาจจะเป็น deck ย้ายที่ใส่การ์ดอย่างพวกมาดามเว็บพวกเฮอร์คิวลิสพวกซิลนะครับให้มันมีการย้ายเยอะๆครับในแต่ละเกม ทีนี้ไม่ได้เวลาให้คะแนนกันครับ ผมขอให้คะแนนที่การ์ดอย่างกัปตันคาร์เตอร์ก่อนนะครับ ที่เป็นการ์ดของ Season Pass นะเต็ม 10 คะแนนนะครับ ผมให้การ์ดกัปตันคาร์เตอร์อยู่ที่ประมาณ 7.5 คะแนน ผมมองว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็พลัง value น่าจะสูงนะเผลอๆนะครับ ถ้าเล่นดีๆนะครับอาจจะขึ้นไปได้ถึง 8 เต็ม 10 คะแนนได้เลยนะครับ มาดูสัปดาห์แรกนะครับ นอกจากโกเลแอดนะยังมีเซอร์ซี่กับเกวนพูครับเซอร์ซี่ปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ใส่ใน deck Junk นะครับ deck Junk ที่เราใส่พวกเซนทรีอ่ะเพราะเซนทรีเนี่ยจะเสกเดอะวอยพลัง-9ขึ้นมาในเลนขวาถูกต้องไหมแล้วเราก็จะใช้เซอร์ซี่นะครับเปลี่ยนเดอะวอยตัวนั้นนะครับให้กลายเป็นไล่5เก่งๆแทนนะครับซึ่งเซอร์ซี่เนี่ยมันจะเก่งอยู่ที่ว่ามันทำให้คู่ต่อสู้ในเดาทางลำบากนะครับเวลาเราเปลี่ยนการ์ดเนี่ย value ของการ์ดมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับการถูกลบพลังต่างๆ ก็ถูกเปลี่ยนแปลงหายไปด้วยนะครับส่วนเกวนพูเนี่ยนะครับตัวนี้นะถูกใช้เยอะพอสมควรนะครับมันเป็น good card ใบหนึ่งนะครับทั้งใน deck good card ทั้งใน deck Silver Surfer นะครับเกวนพูเลยแล้วต้องมีส่วนประกอบที่ดีทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสัปดาห์แรกนะครับโกเลแอนนะผมใช้คะแนนกลางๆอยู่ที่ 7 เต็ม 10 ครับแล้วก็กล่องนี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 7 เต็ม 10 ครับความน่าเปิดนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่2นะครับนอกจากเราจะมีคาโฮรินะครับเรามี 2 ใบนะใบแรกคือพี่คาลซิเดียนครับตอนนี้มีคนใช้น้อยลงมากครับเนื่องจากว่าโล่ของกัปตันอเมริกาเนี่ยถูก nerf เป็น0 Energy นะครับส่วนไฮด้าบล็อบเนี่ยเก่งครับไฮด้าบล็อบถือว่าเป็นใบหนึ่งนะครับที่ได้รับความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วนะครับถ้ามีคาวริใบเดียวนะผมให้อยู่ที่ประมาณ 6.5 เต็ม 10 นะครับแต่ว่าถ้าทั้งกล่องรวมกันเนี่ยผมให้อยู่ที่ 7 คะแนนเต็ม 10 นะครับเช่นเดียวกับคะแนนเท่ากับกล่องแรกนะครับผมให้คะแนนที่ไฮด้าบ๊อบเยอะหน่อยนะครับใครยังไม่มีไฮด้าบ๊อบนะครับก็แนะนำให้เปิดนะครับเป็นส่วนเสริมที่ดีในสำหรับหลายๆ deck ครับ มาดูในสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ซึ่งเรามี Infinity Ultron ซึ่งน่าจะเป็นพระเอกหลักเลยนะครับ แล้วยังมี Cannonball ครับ ซึ่ง Cannonball เนี่ยใช้ทั้ง deck Move Scream นะครับใช้ deck Junk ประเภทต่างๆนะครับ มี Pixie นะ ซึ่งเพิ่งถูก buff มาพลังเพิ่มเป็น 2 หน่วยนะครับ เล่นกับพวก deck Agent Venom Tempo นะครับ แล้วก็เล่นกับ deck Pixie โดยตรงได้นะครับ ผมมองว่า Infinity Ultron เนี่ยผมให้คะแนนเยอะหน่อยสัก 8 เต็ม 10 คะแนนนะครับ แต่ทั้งกล่องรวมกันเนี่ยผมให้อยู่ที่ 7.5 คะแนนนะลดลงมานิดนึงนะ เพราะว่า Cannonball กับ Pixie เป็นการ์ด pool 4ทั้งคู่นะครับ อยากให้มันเป็นการ์ด pool 5สักใบหนึ่งในกล่อง Spotlight Cash สัปดาห์นี้มากกว่านะครับ สัปดาห์ที่ 4 ครับ Strange Supreme ผมมองว่าเก่งนะครับ แล้วยังมี Speed ครับ Speed เป็นการ์ดที่เก่งมากใบหนึ่งนะครับ เป็นการ์ด pool 5ที่เก่งมากใบหนึ่งนะครับ ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยทุกคน underrate เยอะครับ แต่ความจริงแล้วมันเก่งนะครับ แล้วก็ US Agent นะครับใบนี้โดดเด่นแน่นอนครับ deck อย่าง Doom 2099 เจอ US Agent ไปเนี่ยเลนนั้นแพ้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ Strange Supreme นะผมให้คะแนนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 นะครับ เช่นเดียวกับ Infinity Ultron นะ ผมมองว่าน่าจะเก่งพอๆกันนะครับ และ Spotlight กล่องนี้ผมให้คะแนน 8 เต็ม 10 เช่นกันครับ นี่คือกล่อง Spotlight ที่ผมมองว่าดีที่สุดในเดือนเมษายนนี้นะครับ เพราะว่าตัว Speed ตัว US Agent ก็ลดระดับเป็นการ์ดที่ใช้งานได้นั่นเองครับ แล้วก็เป็นการ์ด pool 5ทั้งหมดด้วยนะครับ สุดท้ายมาถึงสัปดาห์ที่ 5 นะ ซึ่งสัปดาห์นี้ยังไม่ confirm นะครับว่าจะมีจริงหรือไม่นะครับ เรามี Hydra Stomper นะครับ และอีก 2 ใบเป็นการ์ด Move ทั้งคู่ครับ ทั้ง Arana แล้วก็ Madame Web ครับ Arana เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ดีนะครับ เราย้ายพวก Human Torch ย้าย Dagger ได้ Vulture ได้ง่ายในหนึ่ง step เลยนะครับ แต่ที่โดดเด่นจริงๆคือ Madame Web ครับ ถ้าคุณเล่น deck Move นะครับ คุณต้องมี Madame Web นะครับ Madame Web แม่งเก่งจริงๆนะครับ เก่งมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัว Hydra Stomper เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ทั้งกล่องเนี่ยถ้าเอาแบบโดยพื้นฐานผมให้อยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบเล่น deck Move นะ ถ้าคุณชอบเล่น deck ย้ายนะครับ แล้วคุณยังไม่มีสักใบเลยนะครับ ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยสำหรับคนที่ชอบเล่น deck Move และยังไม่มีสักใบนะครับ ต้องกดให้ได้ครับ ถ้ากล่องเข้ามาจริงๆนะครับ ต้องกดหา Madame Web ให้ได้ครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยนะครับว่า Official ลงคลิปเป็นทางการไปแล้วนะครับทำไมผมถึงไม่มั่นใจในสัปดาห์ที่5นะครับก็ต้องบอกว่าในคลิป Official เนี่ยเขาลงอย่างเป็นทางการนะครับเรื่องของกล่อง Spotlight เนี่ยแค่ 4 สัปดาห์แรกครับแต่สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเขายังไม่ได้ลงเป็นทางการว่าจะมีเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับซึ่งมันจะไปพ้องกับเรื่องนี้ครับก็คือเรื่องของ Snap Pack ครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่อัปเดตขึ้นมาใหม่ในวันที่ 29 เมษายนครับก็คือวันเดียวกับที่ตัวของ Hydra Stomper ควรจะเข้ามานะครับผมจะสรุปคร่าวๆแบบนี้นะครับเรื่องของ Snap Pack นะครับจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลหลังจากนี้จะไม่มีเรื่องของกล่อง Spotlight Cash แล้วนะครับถ้าในวันที่ 29 เมษายนหรือวันที่ 30 ตามเวลาของบ้านเรานะครับคุณยังมีกุญแจเหลืออยู่นะครับแต่ละกุญแจครับจะถูกเปลี่ยนเป็น 3,000 โทเค็นครับถ้าคุณมี 10 กุญแจก็เปลี่ยนเป็น 30,000 โทเค็นถ้าคุณมี 100 กุญแจก็เปลี่ยนเป็น 300,000 โทเค็นแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเวลาที่คุณอัพเลเวลคอลเลคชันนะครับถ้าคุณไปถึงในจุดที่ได้กุญแจนะตรงนั้นก็จะเปลี่ยนกลายเป็นให้ได้ 3,000 โทเค็นตลอดนะครับที่ถามว่าแล้วการ์ดใหม่จะได้จากไหนบ้างการ์ดใหม่จะได้จากไหนครับแน่นอนครับรอบแรกเหมือนเดิมนะเรื่องของการ์ดสปอตไลท์ที่จะโผล่เข้ามาในเรื่องของร้านค้าก็จะมีให้คุณได้ซื้อเหมือนเดิมนะครับราคาก็น่าจะเหมือนเดิมนะ pool 5 6,000 pool 4 3,000 pool 3 1,000 น่าจะเหมือนเดิมครับแต่ที่จะโดดเด่นขึ้นมาคือเรื่องของ Snap Pack ครับดูเป็นเกมการ์ดขึ้นนะครับมีเรื่องของ Snap Pack เป็นแพ็คขายเป็นการ์ดนะครับซึ่ง ทุกแพ็คนะครับจะการันตีการ์ดใหม่ที่เรายังไม่เคยมีอย่างแน่นอนนะครับแบบไม่ซ้ำกันเห็นไหมครับไม่ซ้ำกันด้วยนะและรางวัลโบนัสอีก 2 อย่างนะครับซึ่งรางวัลโบนัสนะฮะอาจจะเป็นการ์ดอีกใบก็ได้เป็น variant นะครับเป็น cosmetic นะครับหรือสกุลเงินในเกมอย่างโทเค็น booster นะครับหรือเครดิต นอกจากนี้นะครับจะมีโทเค็นฟรีรายวันครับนะครับเมื่อไม่มีกล่อง Spotlight Cash นะครับเราจะเป็นต้องใช้โทเค็นในการซื้ออย่างเดียวนะครับ Snap Pack ก็ต้องใช้โทเค็นซื้อนะครับหรือจะซื้อการ์ดใหม่เดี่ยวๆก็ต้องใช้โทเค็นซื้อนะครับจะมีการให้ได้รับโทเค็นฟรีรายวันนะครับซึ่งผ่านการล็อกอินและแลกรับในทุกๆวันผมไม่รู้ว่าได้วันละเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีแพ็คโทเค็นครับคือก่อนหน้านี้นะครับเวลาเราใช้ทองแลกเป็นโทเค็นเนี่ยอัตราส่วนไม่ค่อยดีครับทอง 1,300 ทองนะครับแลกโทเค็นได้แค่ 1,000 โทเค็นนะครับผมเข้าใจว่าแพ็คโทเค็นที่จะเข้ามาในอนาคตนี้นะครับน่าจะใช้อัตราส่วนที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเหลือแค่1,000ทองได้1,000โทเค็นหรืออาจจะเป็น800ทองได้ 1,000 โทเค็นนะครับแบบนั้นก็จะดีกับผู้เล่นใหม่มากขึ้นนะครับทำให้เราได้การ์ดที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับทีนี้มาคุยเรื่องของ Snap Pack นะครับ Snap Pack เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 แพ็คด้วยกันนะครับแพ็คแรกนะครับเป็นแพ็ค pool 5ใหม่แพ็ค pool 5ใหม่นี่นะครับจะรวมการ์ด pool 5จากซีซั่นปัจจุบันและซีซั่นก่อนหน้า1ซีซั่นครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเปิดนะครับแพ็คนี้ในเดือนเมษายนนะครับสิ่งที่คุณจะมีโอกาสเจอก็คือการ์ด pool 5ครับจากเดือนเมษาและย้อนหลัง 1 เดือนคือเดือนมีนาเท่านั้นนะครับการ์ดจะอยู่ใน scope นี้เท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับแพ็ค pool 4ใหม่ครับแพ็ค pool 4ใหม่จะรวมการ์ด pool 4ทั้งหมดจากซีซั่นปัจจุบันครับและซีซั่นก่อนหน้า2ซีซั่นยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเปิดแพ็ค pool 4ใหม่นะครับในเดือนเมษายนนะครับโอกาสที่คุณจะเจอนะครับคุณจะเจอแค่การ์ด pool 4นะครับจากเดือนเมษาและย้อนหลังเป็นเดือนของมีนาและกุมภาเท่านั้นเองครับซึ่งเราบอกว่ามันทำให้เรา scope การเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับคุณเลือกการ์ดแพ็ค pool 5ใหม่เนี่ยคุณก็จะได้แค่การ์ดในซีซั่นนี้กับซีซั่นก่อนหน้าเท่านั้นเองนะครับทำให้คุณรู้ได้เลยว่าคุณจะได้การ์ดประมาณไหนบ้างนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากได้การ์ดใหม่ๆคุณอยากได้การ์ดเก่าๆก็ยังมีเยอะครับ แพ็คนักสะสมของ pool 3 pool 4 pool 5ครับก็คือแพ็คนักสะสมเนี่ยก็จะหมายถึงว่าคุณจะได้การ์ดในเดือนเก่าๆก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับแบบสุ่ม1ใบนะเช่นแพ็คนักสะสมของ pool 5นะครับก็จะเป็นเดือนเก่าๆก่อนหน้านี้ครับ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้รวมๆกันไปจนถึงตอนที่เกมเริ่มเลยนะครับรวมกันแล้วก็สุ่มให้คุณ1ใบแบบไม่ซ้ำนะครับซึ่งทางผู้พัฒนาบอกว่าไอ้แพ็คนักสะสมของ pool 3 pool 4 pool 5เนี่ยครับใช้โทเค็นน้อยกว่าปกติครับยกตัวอย่างเช่นแพ็ค pool 5ใหม่อาจจะใช้ 6,000 โทเค็นถูกต้องไหมครับไอ้แพ็คนักสะสมของ pool 5ก็อาจจะใช้สัก 5,000 โทเค็น 5,500 โทเค็นนะครับเรื่องราคาเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับแต่เขาบอกว่าจะใช้น้อยกว่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะดีกับผู้เล่นใหม่ๆมากๆนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยเวลาที่ patch นี้มันเข้ามานะครับผมจะทำคลิปอย่างละเอียดให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยคุณสามารถหาโทเค็นได้กี่พันโทเค็นเนาะแล้วมันจะเพียงพอต่อการแลกการ์ดใหม่ในทุกๆสัปดาห์ได้หรือเปล่านะครับรวมถึงนะครับถ้าการ์ดไหนไม่ดีนะหลังจากนี้คุณมีสิทธิ์เลือกนะครับถ้าการ์ดไหนมันไม่ดีประจำสัปดาห์นั้นคุณก็ไม่ต้องไปซื้อมันครับคุณก็ไปซื้อการ์ด pool 5เก่าๆคุณไปซื้อการ์ด pool 4เก่าๆแทนได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้นะครับมันจะไม่มีอีกแล้วครับการเปิดกล่องสปอตไลท์นะครับการเอากุญแจไปไขนะครับแล้วได้เป็นการ์ดอะไรไม่รู้การ์ดซ้ำนะครับแล้วโทเค็นเพิ่มมา 2,000 หรือกุญแจไปไขแล้วได้ Variant Spotlight ซึ่งเราก็ไม่ค่อยอยากได้ถูกต้องไหมครับนอกจากนั้นนะครับผมมองว่าไอ้การยุบเรื่องของกล่องสปอตไลท์เนี่ยทำให้ผู้พัฒนาสามารถใส่การ์ดใหม่เข้ามาเพิ่มได้มากกว่า1ใบต่อสัปดาห์ครับคือตอนนั้นเนี่ยถ้ามีเรื่องของ Spotlight Cache นะครับมันก็การันตีนะครับว่าแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการ์ดใหม่1ใบแน่นอนนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะฮะก็เป็นการ fix ว่า1สัปดาห์ก็มีการ์ดใหม่ได้แค่1ใบเท่านั้นนะครับจากกล่อง Spotlight Cache แต่หลังจากนี้นะครับถ้าเป็น Snap Pack นะจะมีการ์ดมากกว่า1ใบในแต่ละสัปดาห์ก็ได้นะครับแต่ละสัปดาห์อาจจะมีการ์ด pool 5 1ใบแล้วการ์ด pool 4 1ใบหรือ2ใบก็ได้ครับแล้วก็ให้ผู้เล่นไปเลือกเองนะครับว่าอยากจะแลกการ์ดใบไหนก่อนนั่นเองครับ ซึ่งสรุปอีกทีนะครับหลังจากวันที่ 29 เมษายนนะก็คือวันที่ตัวของ Hydra Stomper เข้ามานะครับซึ่งมันน่าจะเป็นสัปดาห์ที่5นะครับของซีซั่นหน้านะ กุญแจทั้งหมดที่เรามีนะครับจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นโทเค็นนะครับและระบบโทเค็นจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับมีเรื่องของ Snap Pack นะครับซึ่งคุณจะใช้โทเค็นในการซื้อเป็นแพ็คการ์ดขึ้นมานะครับสุ่มการ์ดนะครับซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าการ์ดที่คุณจะได้จากแพ็คนั้นนะครับจะไม่ใช่การ์ดที่ซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณนะครับเก็บการ์ดได้ง่ายกว่าเดิมนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ผู้พัฒนาเขาใส่ใจผู้เล่นพอสมควรนะครับผู้เล่นมี feedback แบบไหนนะครับผู้เล่นบอกว่ากล่อง Spotlight Cache มันน่าเบื่อเกินไปในช่วงหลังนะครับผู้พัฒนาก็หาเรื่องของจุดสมดุลใหม่นะครับเรื่องของ Snap Pack มาให้เรานะครับซึ่งต้องยอมรับนะว่าเกม Marvel Snap ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผู้พัฒนาค่อนข้างจะใส่ใจผู้เล่นนั่นเองครับและนี่ก็คลิปทั้งหมดในวันนี้ของช่อง Arksylum ครับอย่าลืมนะครับช่วงต้นคลิปนะครับจะเป็นช่วงแนะนำการ์ดใหม่พร้อมให้คะแนนการ์ดใหม่นะแล้วก็ในช่วงหลังจะเป็นเรื่องของการอัปเดตในอนาคตนะครับเรื่องของ Snap Pack และการไม่มีเรื่องของกล่อง Spotlight Cache อีกแล้วนะครับถ้าพูดเร็วไปขออภัยนะครับใครสงสัยพิมพ์คอมเมนต์ถามได้อีกทีหนึ่งนะครับใครชื่นชอบรบกวนกดไลค์ผมหน่อยใครยังไม่เคย Subscribe รบกวน Subscribe ผมหน่อยนะครับอนาคตนะครับถ้ากล่อง Spotlight หายไปเมื่อไหร่แล้วเป็นโทเค็นเมื่อไหร่นะครับผมจะมาคำนวณให้คนดูอย่างละเอียดอีกครั้งนึงครับว่าแต่ละสัปดาห์เราสามารถรับโทเค็นได้สัปดาห์ละกี่พันนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย